มันเป็นเรื่องของเด็กคนหนึ่งที่อายุตอนนี้เขากำลังเรียนอยู่มัธยม ตอนนี้เขาก็อยู่อายุ15ปีแล้วล่ะเขาก็เรียนอยู่ม.4 นะ ชื่อของเขานั้นก็คือ ทิวคุง หรือจะเรียกเขาว่าไออิตาวะชิชิกิก็ได้ซึ่งเป็นชื่อของญี่ปุ่นของเขา ตอนนั้นเขาเรียนมัธยมอยู่แล้วรู้สึกว่าตอนนั้นมันว่างว่าง ไม่มีอะไรทำแล้วฟังเพลงดีกว่า คิดมากคิดมาก <laughs> คิดมากก็เลยฟังเพลงว่าจะฟังเพลงคลาสสิกเพลงสักเพลงหนึ่งของอะไรก็ได้ของโมซาร์ทนะก็ได้ เป็นคนที่ <laughs> ชอบฟังเพลงคลาสสิกมากกว่าเพลงแจ๊สอีกนะ ที่ฟังตอนนี้ก็เป็นเพลงคลาสสิกเหมือนกันแต่ว่าเปิดในคาราโอเกะ เข้าเรื่องต่อ ฟังเพลงไปฟังเพลงมาก็รู้สึกเบื่อเบื่อเหมือนกันละ ก็เปิด แต่ใจตัวเองก็เป็นคนที่ชอบเล่นเกมเหมือนกัน เกมแรกที่มีเลยก็คือเป็นเกมยิงลูกบอลนะ มีชื่อว่าลูกซอเองนะ เขาชอบเล่นลูกซอมาก เป็นเกมยิง บอลหรอก นะ ก็เลย คือว่าจะไปดูเกมลูกซอใน YouTube บ้าง เขาเนี่ย ก็เลยว่าดูลูกซอแล้วดูจนจบ part แล้ว ประมาณ3วัน 3-4 วัน เขาดูลูกซอจบ เขา ก็เลยว่าจะมาดูนัก cast ไทยบ้าง นะเขาก็เลยเขากะว่าจะมาดูนัก cast ไทยเล่นบ้างว่ามีใครเล่นบ้างนะ อย่างแรกก็ ตอนแรกเขายังไม่มีคอมโน้ตหรือโน้ตบุ๊กหรอก เขาก็ไปนั่งเล่นในร้านเกมนั่นแหละ หรือไม่ก็ ยอมเสียตังค์20 บาทเพื่อสมัครเน็ต 3G <laughs> นะ ก็ แล้วก็ดูเนี่ยตอนแรกก็คือผม นั่งเล่นในร้านเกมอยู่ดีก็เฮ้ยอะไรเกมสี่เหลี่ยมเกมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเป็นเกมแบบคล้ายๆกับเกม8บิตยังไงอย่างนั้นแหละแต่หากมันมีสีเป็น3มิติ หนากว้างยาวลึก นะ กว้างยาวสูงลึกอันเนี้ย ก็น่าสนใจนะแต่ว่าตอนแรกก็ไม่ได้สนใจหรอก ผม ก็แรกก็ไม่ได้สนใจหรอกก็อาจจะเป็นเกมแนวธรรมดาธรรมดาธรรมดาก็ได้อาจจะไม่ได้มีอะไรก็แค่เดินไปเดินมาผมก็อย่างนั้น ตอนแรกก็ นั่งเล่นไปสัก3-4 วันเสาร์ที่3เสาร์ที่4ก็เห็นเขาเล่นอยู่เหมือนเดิม ก็เริ่มสนใจขึ้นมาละ ผมก็เลยแอบไปดูชื่อตรงมุมขวา ตรงมุมซ้ายบน ชื่อมันเขียนว่า Minecraft อ๋อดังนี้นี่เองครับชื่อว่าเกม Minecraft เนาะ ก็เลยไป search หาใน Google ดู นะ กะว่าจะไป search หาใน Google ดูนะก็เลยเห็นพอดี นะ เห็นพอดี Minecraft โอ้ก็มีหลายเกมเหมือนกันนี่แต่ว่าพอเปิดเข้าไปครับ ไม่อยากดูอ่ะมัน cast เกรียน <laughs> บางคนก็ cast เกรียนบางคนก็อันนั้นนะ คือแปลว่าเปิดคลิปมานี้ต้องตีกันตลอด <laughs> ก็ไม่ชอบเท่าไหร่แต่พอไปดูคลิปหนึ่งนะ ผมเขียนเข้าไปว่า Minecraft สร้างบ้านอย่างเงี้ย นะ ก็ไปเห็นเลยของคลิปของ KN Crazy นะก็ไปเห็นคลิปเขาพอดีล่ะ นะก็เห็นว่าคลิปที่ว่า Minecraft สร้างบ้านเนี่ย ที่มีพี่ขออนุญาตนะครับมีพี่ต้า เอ้ยไม่ใช่ มีพี่มามังกี้กับพี่กันเนอริซึมอยู่ในด้วยแข่งสร้างบ้าน ก็นั่งเชียร์ก็เปิดเข้าไปก็ เจอเลยจ้ากันเนอริซึมเปิด คลิปให้ครับ <laughs> ก็แหละผมก็นั่งดูไปน่าสนใจนั่ง ขุดไม้อยู่ตรงนั้นแหละตอนแรกผมก็เรียกติดคำว่าขุดไปกับพี่ขวัญละ ขออนุญาตนะครับ ผม ก็น่าสนใจนะ ก็น่าสนใจหรอกแต่ว่า เพิ่งไปทราบข่าวว่ามันต้องเสีย ค่า ID เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายด้วยก็เลย เงือบ <laughs> ก็เลยว่าได้แค่ดูไปนะ ก็ได้แค่ดูไปอย่างเดียว เฮ้ยการเป็นผมก็มานั่งดูคิดดูว่าเฮ้ยพี่เป็นนัก cast นี่มันยากไหม มาเป็นนัก cast นี่มันยากหรือเปล่านะ บางทีการเป็นนัก cast มันก็อาจจะ เรียกว่า cast ผมก็ไม่รู้แหละแรกๆผมก็ไม่รู้ว่าอะไรคือนัก cast ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพิ่งได้มาเข้าใจว่าผมเปิดเข้าไปที่ นะเข้าไปที่เว็บของ Google นะว่า เนี่ยนัก cast เขียนว่านัก caster เป็นภาษาไทย ผมก็ได้ดูคำอธิบายต่างๆ ต่างๆได้ว่านัก cast คืออะไรเป็นการ cast เกมนะโดย นะคือ นะก็ ผมก็ได้รู้ความหมายแล้วก็เป็นเริ่มสนใจละเริ่มสนใจที่จะอยาก cast ว่าอยาก cast อะไรอ่ะที่คือว่าให้ทุกคนสนุกแต่ คือผมต้องถามคอมผมก่อนว่าได้ไหมว่าตอน เพราะยังไม่มีคอมในการ cast เลยตอนนั้นอ่ะ ก็เริ่มสนใจแล้ว นะมาสนใจตั้งแต่ปลายม.3 ปลายม.3 นี่แหละก็ต้นม.4 ก็เริ่มเข้าม.4 ได้ก็เริ่มสนใจแล้ว ทุกเที่ยงนี่ผมต้องดูเทคนิคการ cast ของเขาตลอดนะ บางทีการเป็นนัก cast นี่ ใจผมคิดนะว่าอาจจะยากก็ได้แต่ผมก็ยอมเพราะผมชอบในการ cast มาก <laughs> ผมก็ชอบเหมือนกันแหละตอนแรกก็เอออาเอออาอาเนี่ยผมก็ชอบ ไม่แน่ใจว่าจะไปดีไหมจะไปหรือไม่ไปดี ผมก็เริ่มทำคลิปแรก มีช่องของ คือเป็นช่องที่ว่าที่ผมสมัคร YouTube ไว้อะว่าจะ ถูกใจเวลาถูกใจเนี่ยถูกใจหรือว่าติดตามเนี่ยก็ได้ และ ผมก็เริ่มดูแต่แค่ว่าเทคนิคการ cast ของเขาเป็นยังไง นะ เขาอาจจะมีเทคนิคการ cast ก็ได้ผมก็เลยมาลองทำคลิปแรกคือเกมลูกซอแหละ นะ บาง พักเดี๋ยวขอพัก คาบแรกซะก่อน อ่ะ ผมก็กลับมาเล่าต่อนะครับ ตอนนั้นคือผมเล่น cast เกมลูกซอไปประมาณ3 part 4 part นั่นแหละ ก็นะเริ่มเพราะว่าแรกๆก็ เกือบจะท้อแล้วอ่ะเกือบจะท้อแล้วเพราะว่ายังประมาณ0วิวอยู่เลย ประมาณคือแรกๆนะคือผม part แรกไปนะ ยัง0วิวอยู่เลย ผมก็ น้ำตา เกือบน้ำตาตกครับแต่แรกคือว่าก็ แล้วไปเห็นคติของนัก cast คนหนึ่งอ่ะ คือ ของ พี่กะเพรานะขออนุญาตนะครับเป็นของพี่กะเพราหรอกพี่กะเพราได้ให้กำลังใจว่าเนี่ย ที่อยู่ในคลิปนี้วิดีโอน่ะบอกว่า เป็นนัก cast นะ ไม่ต้องถึงกับดังก็แค่ให้ทุกคนสนุกก็พอแล้วเนี่ยเป็นคติของเขา ผมก็เลย ฮึดสู้ครับ ก็เลยพยายามต่อไปครับก็เลยรอดูต่อไปสัก 2-3 ก็เลยสักหนึ่งดูไปสัก1อาทิตย์แต่พอมาเปิดในช่วงวันพฤหัสเนี่ยมาเปิดดูช่องของตัวเองในวันพฤหัส เริ่มเข้ามาแล้วทีละคือตอนแรกคือ ในวันพฤหัสนะเปิดเข้ามาเนี่ยวัน ประมาณก็เลยคิดว่าดีใจเลย ก็มี8วิวละก็มาประมาณ8วิว ก็เริ่มทำ part ต่อไปเรื่อยๆนะแต่ว่าผมเป็นคนที่ยังตัดต่อคลิปไม่เป็นเลย ผมก็ใช้แฟบ บางที่ตอนนั้นยังไม่มีแฟบนี่ลืม คือผมยังใช้ Camtasia อยู่ผมทำเอา Camtasia มาเป็นคลิปเป็นโปรแกรมแรกในการตัดต่อนะ แล้วก็เริ่มว่า Camtasia ก็มีข้อ bug อยู่เหมือนกันคือคอม ในโน้ตบุ๊กผมน่ะ ก็คือ ถ่ายไม่ถึง6 นาทีนะคือหลุดแล้ว ก็เลย ต้อง ขอก็เลยต้องเอาแฟบมาเนี้ย เลยต้องใช้แฟบมาเป็นแฟบ นะ เอามาใช้ก็ไม่มีปัญหาไงแต่ข้อเสียของมันคือ เวลาจะใส่ในซื้อใส่ไทม์ไลน์แล้ว แต่พอจะมา produce and share เนี่ยคือ หรือจะมาเรียกว่า rendering clip ก็ได้นะ มันเกิด error ขึ้นอะ ทำให้ผมมันคือ น้ำตารินเลยอะ นะแต่ว่าผมต้องทำอยู่ประมาณ 3-4 รอบนะถึงจะได้ หรือบางครั้งผมต้องได้ปิดเน็ตทำอย่างเงี้ย นะเพราะว่าปัจจุบันนี้ผมก็ติดเน็ตแล้วล่ะ ก่อนนะ ตอนแรกคือผมยังไม่ได้ติดเน็ตหรอกประมาณในช่วงต้นม.4 เนี่ย เพราะว่าผมสาเหตุที่ผมลงคลิปได้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะผมใช้โทรศัพท์ในการลงคลิปเอา คือปล่อย hotspot ในโทรศัพท์เนี่ย แล้วเอามาเลย แล้วคือเอาดีคลิปเลยเพราะว่ามันใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับ <laughs> ผมก็เลยต้องไปทำอย่างอื่นต่อนะ เขียนนั่นเขียนนั่นลงไปเขียนแท็กลงไปแล้วก็ใส่ description ลงไป นะ ผมข้ามอะไรไปหรือเปล่า ผมไม่ข้ามหรอก คราวนี้คือผม เอ๊ะทำอะไรดีนะ ตอนแรกก็คิดว่าทำอะไรดีนะผมก็แค่อย่างอื่นผมแค่ลูกซองก็เริ่มรู้สึกเบื่อแล้วก็เริ่มไปแค่อย่างอื่นบ้าง อย่างเช่นเกม The Sims นี่คือผมไม่มีเงินอยู่แล้วไงผมก็ยอม <laughs> reload เป็นใช้แบบ reload เอา เป็นเกมแรกที่ผมต้อง reload มาแต่ว่าเพราะว่าลูกซองนี่มันเป็นเกมจากเครื่องใหญ่ไงเป็นเกมจากเครื่องใหญ่ของบ้านน่ะ ใช้แฟลชไดรฟ์ก๊อปมาเลยแต่ปัจจุบันนี้คือ เกมนี้ถูกลบออกไปแล้ว เพราะเนื่องจากเมมเต็มครับ <laughs> ก็กำลังทำเมมให้ว่างอยู่เพราะ GTA V นี่แหละครับ <laughs> คือ โอ้แต่พอมาทราบข่าว GTA V คือ พอเครื่องผมเป็นเครื่อง32 บิต มันไม่ใช่เครื่อง64 บิตอยู่แล้วก็เลย เล่นไม่ได้เลยครับ ก็เลยใช้ GTA 4 มาเล่นแทนนะ เพื่อความสบายใจอะนะ ก็เลยว่าจะหาวิธีเอาเกม House กลับมา ว่าจะมาแค่ลูกซองต่อให้ได้ก็เลยเนื่องจากว่า มันด่านมันซ้ำๆกันก็เลย ขออนุญาตให้คลิป ขออนุญาตเป็นคลิปสุดท้ายก็แล้วกัน <laughs> นะคลิปเป็นคลิปสุดท้ายไปแล้วล่ะ เริ่มมาแค่ลูกซอภาคที่5 ไฟที่ 8 Passage นะ อัดไปอัดมาก็ได้ออก แต่พอมาลง Windows ใหม่ที่ Microsoft นะเขาจะแจก Windows ให้นะ Windows มีชื่อว่า Windows 10 นะหรือว่า Windows 10 นั่นเอง นะ Windows 10 มันมีชื่อว่าอย่างนั้นทีนี้ก็ใช้ Windows 10 อยู่เหมือนกัน พอจะมาเปิด เข้าเกม ลูกซอไฟที่ Passage เนี่ยคือ เข้าไม่ได้ครับ ก็เลยตัดไปคลิปสุดท้าย ก็เลยเหลือแค่ The Sim คราวนี้เหลือ The Sim 4 คราวนี้ก็ เริ่มมีก็ได้เริ่มเอา The Sim 3 เข้ามาแล้ว ก็อยู่ในเครื่องเก่า ก็อยู่ในเครื่องใหญ่เหมือนกัน อยู่ในคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ เข้ามานะ เอาเข้ามาเพราะว่า คือแบบว่าสเปคไม่ถึงครับ เล่นไปเล่นมานี่ผมโมโหแน่นอนเลยก็เลยเอามาใส่เครื่องนี้ แต่มันก็มีข้อบั๊กอยู่อย่างหนึ่งนะ ก็คือ 1 อาจจะเซฟยาก อาจจะเซฟยากมาก 2 ด่าใน map Island Paradise เนี่ยคือมัน เกิดการกระตุกนะก็เลยไม่นั่นนะ ก็กะว่าจะเริ่มแค่เป็น The Sims 3 Minecraft นะ เพราะว่าสาเหตุที่ชอบเล่น The Sims 3 เนี่ย มันมีผลมาจาก การที่ผมไปดู The Sims 3 นะใน YouTube และ The Sims 4 ใน YouTube เหมือนกัน เป็นช่องเดียวกันหรอก เป็นช่องของเจ๊ เป็นช่องของเจรินนะ ซึ่งเป็นเจ๊ที่ผมชอบมากที่สุด แค่เสียงเพราะแล้วก็เป็นคนที่ชอบ ดูแนวนิยายภาพเคลื่อนไหวอยู่ละ เป็นการ์ตูนภาพเคลื่อนไหวอยู่ละ มีคนพากย์ด้วยก็ยิ่งดีนะ ชอบ ก็เริ่มทำหน้าฟินๆเข้าไว้เวลาดูผมก็ทำหน้าฟิน ให้สมกับอารมณ์ <laughs> นะ พอก็เริ่มชอบนะ เป็นแนว มันเป็นแนวอันนั้นดีอ่ะ มันเป็นแนว การ์ตูนเมเมดี <laughs> ชอบมาก ก็เลยติดตามเจ๊อยู่ แล้วก็ มีอีกช่องหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็ติดตามอยู่เหมือนกัน นะ ผมก็ติดตามเขาอยู่เหมือนกันแหละ ทีนี้ก็ เป็น ตอนท้ายนี่คือเขาให้ประโยชน์ที่ดีมากเลยก็คือ เล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกม ผมก็เลยใช้คตินั้นเนี่ยมาใช้กับเกมตลอดทุกเกมเลย เอาคตินั้นมาใช้กับทุกเกมนะ เวลาเล่นอะไรผมอาจจะให้ความรู้ไปบ้าง อาจจะให้ความรู้ไปบ้างส่วนหนึ่ง ชื่ออะไรแหละ TGMT นะขอแปลเป็นภาษาย่อกันเนี้ยเดี๋ยวไปพิมพ์เอา <laughs> นะ ก็กำลังดูอยู่นะ ตอนนี้คือ ตอนแรกก็มีอยู่ประมาณ3 Subscribe 3 Subscribe นั่นแหละ คลิปแรกที่ไปดูของ TGMT นี่ก็คือเป็นคลิปเกี่ยวกับซีรีส์เป็นซีรีส์ไหมครับของลุงอ่ะ คราวนี้ แล้วก็ในใจอยากบอกว่า คือน่าจะมีน่าเรียกว่าน่าจะคบหาแคท คือน่าจะคบหาหรือว่าดูติดตามนักแคทที่มีประมาณ 1,000 สัก 1,000 เนี่ย ก็ไปเจอละจ้าเกม Xbox เขากำลังเขียนเป็นเกมแนวเกมส่วนใหญ่จะเป็นเกมกล่อง จะเป็นเกมแนวเกมคอนโซลกล่องทั้งนั้นเลยเป็นแพลตฟอร์มกล่อง เป็นพวก PS3 PS4 แล้วก็ Xbox เนี่ย นะเป็นของประมาณ 1,000 ประมาณ 1,000 Subscribe เนี่ยแหละ คือช่องเขาเนี่ยก็ โคตรเยี่ยมละทั้ง Super Mario แล้วก็ อะไรหลายอย่างเลย เดี๋ยวนี้ก็กำลังติดตาม Final Fantasy 13 ภาคละ13 part แรกอยู่ ตอนแรกอยู่ ตอนแรก part ที่เท่าไหร่ละลืม ชอบคลิปพี่เขา คือพี่แต่ว่าข้อเสียคือไม่อยากพูดแต่มันจะ spoil ไปเรื่อย นะชื่อของช่องเขาก็คือปัญญพินเกมมิ่ง เป็นปัญญพิงเกมมิ่งนะ ก็ชอบนะบางทีผม อาจจะมีแนว ผมก็ดูของคนอื่นแล้วผมก็อยากมีสไตล์เป็นของตัวเองบ้าง ก็เลยคิดแบบว่า ผมก็เลยไปสังเกตของเขาว่าจะมีแค่ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษใช่ปะ ผมเลยเป็นสไตล์ของตัวเองละภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็มีภาษาที่3เลยก็คือภาษาฝรั่งเศส <laughs> ซึ่งไม่ได้เลยนะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ฝรั่งเศสเหมือนกันผมต้องไปเปิดใน Google แปลภาษาซะก่อน <laughs> จึงจะแล้วก็เอามาแปลอะซึ่ง คือที่มาของภาษาฝรั่งเศสเป็นสไตล์ของผมก็คือ นะไปดูคลิปของ Roller Coaster Tycoon ก็รู้ครับ นะ ตอนนี้ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีนักแคสให้ดูเลยแล้วครับผมก็เลยต้องลงคลิป แคมเพราะว่าแคมตาเซียนี่คือลงคลิปพวกอะไรไม่ได้พวก มัน ไม่รู้อะ เวลา cast มันจะ lag ๆนะ เวลา cast มันจะ lag ๆนิดนึงก็ขออภัยด้วย <laughs> นะผมก็อยากจะพัก บทที่1จุดเริ่มต้นของนัก cast ไว้เพียงเท่านี้ละ นะก็ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ ติดตามชม TCG Gamer มาถึงวันนี้นะสำหรับ7 Subscribe ทั้งหมดนะครับ หรือ อยากให้ทุกคนเข้ามาเป็นอันนั้นให้หน่อยเผื่อมีอะไรอาจจะแจ้ง มีอะไรจะแจ้งนิดนึง นะ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามชม TCG Gamer มาตอนนี้นะครับก็ สำหรับนี้ก็บทที่1ของ TCG Gamer นี่ก็จบแล้ว นะจะไปต่อบทที่2ก็อีก50คลิปอีก50คลิปข้างหน้านะครับ ก็บ๊ายบายนะครับ ไซโยนาระ